สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้พบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ ณัฐมีรถสวยๆนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกันนะ คันนี้นะคะเป็นรถ Toyota Altis 1.6G นะคะ รถปี 2016 นะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 429,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ มีการปรับลดราคาลงจากหน้าป้ายนะคะ ลูกค้าเพราะว่าหน้าป้ายคันนี้นะอยู่ที่ 445,000 นะคะ แต่ว่าลดราคาลงแล้วนะคะ คันนี้เหลือเพียง 429,000 บาทนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ต้องบอกก่อนว่าลดราคาเฉพาะคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะ ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดเลยสำหรับคันนี้นะคะ เป็นโฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะคะ ป้ายทะเบียนเป็นป้ายนี้เลยนะ 5กไก่วแหวน 7136 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นนะคะ โคมไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะคะ รถหน่วยงานนะคะปลดระวางมานะคะ ตรวจสอบประวัติได้ทุกคัน การันตีโครงสร้างให้นะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้เป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงา2สีน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ได้เป็นยางรถปี 2020 นะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลย ช่วงล่างของรถเดิมๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มรอยซีลเดิมๆจุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ กระจกมองข้างของรถคันนี้นะคะ ฝาครอบกระจกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ตรงกระจกมองข้างได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอัลติสเลยนะ กระจกเดิมแท้จากโรงงาน โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ สำหรับภายในนะคะ ภายในตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 186,748 กิโลเมตร ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แผงควบคุมกระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้า แอร์เป็นแอร์กลมๆหมุนได้ 360 องศานะคะ เครื่องเล่นเสียงของรถคันนี้นะคะ เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือว่าลงอักขระยันต์ใดๆนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ สวยๆกันเลย หัวน็อตซอกประตูสภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ รับรองว่าใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังนะคะ สภาพสวยโครงสร้างเดิมนะคะ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะกว้างๆนั่งสบายๆ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังให้2รูด้วยนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคันนี้ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาโฉบเฉี่ยวสวยงามนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมด้านล่างฝั่งละ 1 จุดนะคะ เป็นตัวโคโรล่าติด 1.6 ตัว G นะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกหลังติดตัวไล่ฝ้ามาแล้วมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลย เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์นะคะผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ค่างวดอยู่ประมาณ 7,000 กลางๆนะคะ ลูกค้ารายได้ 2 เท่าของค่างวดนะคะ ซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ ภาษีนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวตรงเนี้ย เราต่อให้ใหม่เลยนะคะ อันนี้หมดแล้วนะเดือนมกราแต่ว่าเดี๋ยวเราต่อให้ใหม่เลยนะคะ ลูกค้า สวยๆเดิมๆคันนี้ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาด 4 สูบ 1,600 ซีซี 125 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆนะคะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปนะคะ จากศูนย์บริการได้เลย เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ คันหน้าเดิมๆไม่มีคดไม่มีงอ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ จุด mark แต้มสีจากโรงงานด้านในมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆ หัวน็อตด้านในนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรง โลโก้โตโยต้ายังอยู่ฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตตรงฝากระโปรงกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมา ไม่ใช่รถแท็กซี่กลับสีอย่างแน่นอนนะคะ ตรวจสอบประวัติได้เลยนะคะ ลูกค้าสวยๆเดิมๆการันตีโครงสร้างให้นะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ Toyota Altis 1.6G ปี 2016 ราคา 429,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาหานัดได้เลย เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ หรือว่าเข้ามาดูรถจริงกันได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นัดต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ